ผ้าขาวม้าค่ะ ผ้าขาวม้าผืนใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ เป็นผ้าฝ้ายนะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นผ้าฝ้ายเส้นใหญ่นะคะ ซับน้ำดีมากๆเลยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ คลิปนี้ อี พี นี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่เนาะ คุณพี่ผจญนะคะ อยู่อำเภอนะคะ โพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะ สั่งซื้อนะคะ บอกว่ารับผ้าขาวม้าหน่อยจะซื้อไปใช้เองนะคะ ได้เลยจ้ะพี่ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกคือขนาด หนึ่งร้อยคูณสองร้อยเซนติเมตร ราคาผืนละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท สั่งซื้อ สาม ชิ้น สั่งซื้อ สาม ชิ้นนะคะ อ่า สั่งซื้อ สาม ชิ้น บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม แต่นี้คุณลูกค้าบอกว่าโอ้เดี๋ยวโอนให้เลย โอนให้เรียบร้อยนะคะ ห้าร้อยสี่สิบ บาทเนาะ ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะ แอดไลน์เข้ามาเลย แอดไลน์เข้ามานะคะ ที่ใช้ น่าจะใช้เบอร์โทรศัพท์นี่แหละเนาะ เบอร์โทรศัพท์เนาะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ใช้เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะ ใช้เบอร์โทรเบอร์นี้นะคะ ในการเพิ่มเพื่อนเนาะ เอ่อ เข้าไปในแอปพลิเคชัน ไลน์ ใช่ไหมคะ กดหน้าหลัก พอกดหน้าหลักปุ๊บใช่ไหม มันก็จะมีรูปตัวการ์ตูน แล้วก็มีเครื่องหมายบวกเพิ่มเพื่อนเนาะ จากนั้นนะคะ คลิกตรงที่มันจะมีตัวให้เลือกใช่ไหม ไอ ดี ไลน์ กับหมายเลขโทรศัพท์ ให้คุณลูกค้านะคะ เลือกตรงคำว่าหมายเลขโทรศัพท์ โอเคเนาะ จากนั้นนะคะ ใส่เบอร์นี้ได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าจะได้ชมจะได้ช็อปเนาะ สินค้าเยอะแยะมากมายนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวนุ่มส่งให้ว่าคุณลูกค้าเนาะอยากได้รุ่นไหนแบบไหนนะคะ เบื้องต้นคุณลูกค้าก็แจ้งมาก่อนละกันว่าสนใจรุ่นไหนแบบไหน แล้วก็ capture หน้าจอเนาะ capture หน้าจอตามรีวิวที่นุ่มรีวิวให้อยู่ทางช่อง YouTube นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าก็เลือกมา capture หน้าจอมาแล้วก็ทักเข้ามาได้เลยว่าสนใจรุ่นนี้สีนี้นะคะจำนวนเท่าไหร่อะไรยังไงคุณลูกค้าสรุปมาคร่าวๆเนาะมาให้ดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวถ้าแบบว่าโอ้มันมีกี่สีลายลายลิซ่ามีกี่สีผ้าขาวม้ามีกี่ลายอะไรเงี้ยเดี๋ยวนุ่มส่งให้เลือกเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวนุ่มส่งให้เลือกเพิ่มเติมนะคะคุณลูกค้าค่ะยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะขอบพระคุณนะคะคุณพี่คะขอบพระคุณคุณพี่ผจญนะคะอยู่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะที่สั่งซื้อนะคะผ้าขาวม้านะผ้าขาวม้ารุ่นนี้นะคะสามารถนำไปแปรรูปไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ามีคุณลูกค้าเนาะสั่งไปทำเป็นกระเป๋าสวยมากเลยส่งมาให้รีวิวให้ดูเนาะก็ได้ขายช่วยช่วยขายด้วยนะ <laughs> ได้ช่วยขายให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าผ้าของเรานะคะไปทำแล้วแบบมันสวยมากคุณลูกค้าค่ะรีดอัดผ้ากาวแล้วแบบเนี้ยบมากเพราะว่ามันเป็นผ้าฝ้ายเส้นใหญ่มันยิ่งดึงกับผ้ากาวได้ดีนุ่มก็เลยนะคะได้จำหน่ายก็คือตัดเสื้อขายด้วยนะตัดเป็นเสื้อขายคือคุณภาพดีเยี่ยมคุณภาพดีเยี่ยมคุณลูกค้าค่ะซักเครื่องได้สีไม่ตกและที่สำคัญยิ่งรีดยิ่งนุ่มยิ่งรีดยิ่งนุ่มคุณสมบัติผ้าฝ้ายที่แบบเนาะไม่มีอะไรที่มาแทนผ้าฝ้ายได้เลยคุณลูกค้าค่ะระบายอากาศดียิ่งรีดยิ่งนุ่มนะคะยิ่งซักยิ่งแบบยิ่งคุณลูกค้าเนาะใส่แบบว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะน้ำยาปรับผ้านุ่มคุณลูกค้าไม่ต้องใส่น้ำหอมเลยคุณลูกค้านี่แหละมันจะมีกลิ่นหอมนะคะเสื้อผ้าที่แบบฝังอยู่ได้แบบนานมากคุณลูกค้าค่ะใช้แบบนี้เลยใช้ผ้าฝ้ายนะคะร่วมกันนะคะคุณลูกค้าค่ะสวยๆเลยนะคะซักเครื่องได้สีไม่ตกด้วยนะคะสีไม่ตกก็เนาะก็ เวลาเราซักผ้าอะไรมันก็ลงลงตามแหล่งน้ำอยู่แล้วเนาะคุณลูกค้าค่ะสีไม่ตกก็เป็นช่วยการรักธรรมชาติอีกหนึ่งอย่างด้วยนะคะ รักสิ่งแวดล้อมเนาะคุณลูกค้าค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะ ขอบพระคุณนะคะที่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์สินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ จัดส่งสินค้าให้กับนะคะ คุณพี่ผจญนะคะ อยู่อำเภอโพธารามนะคะ จังหวัดราชบุรีค่ะ ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อี พี ต่อไปนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ